เริ่มจากวาดเด็กผู้หญิงก่อนค่ะ วาดใบหน้าโค้งลงมาเป็นรูปตัวยู หลังจากนั้นก็วาดใบหูทั้งสองข้างค่ะ ตามด้วยวาดทรงผม ทรงผมนะคะ อยากสลับไปมา แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็วาดตายิ้ม ใครจะวาดตาโตก็ได้นะคะ พี่แพนสอนวาดตายิ้ม เพื่อที่ทุกคนจะได้วาดตามได้ง่ายๆ ตามด้วยวาดคิ้ว ปาก ปากยิ้มแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็วาดจมูก จากนั้นก็วาดทรงผมขึ้นไปด้านบนแบบนี้ค่ะ แล้วก็วาดโบทั้งสองข้าง เราจะวาดเด็กผู้หญิงมัดแกะนะคะทุกคน ก็วาดโบไว้ทั้งสองข้างแบบนี้ ทรงผมหยุดไว้ก่อนนะคะ เราจะมาวาดคอแล้วก็ปกคอเสื้อก่อนนะ วาดเส้นโค้งมาแบบนี้ แล้วก็วาดแขนเสื้อ โค้งเข้ามาทั้งสองข้าง แล้วก็วาดแขนนะคะ ยื่นไปด้านข้าง แขนซ้ายยื่นมาด้านข้างแบบนี้นะ หลังจากนั้นก็วาดตุ๊กตาค่ะ เด็กผู้หญิงกำลังแบบกอดตุ๊กตาหมีอยู่นั่นเอง มาถึงขั้นตอนนี้แล้วใครที่วาดตามไม่ทันให้กดหยุดคลิปวิดีโอไว้ก่อน แล้วค่อยวาดตามนะ ตุ๊กตาหมีนะคะก็ติดโบที่คอ วาดตัววาดแขน แล้วก็วาดขา พี่แพนสอนวาดแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนจะได้วาดตามได้นะ โอเค หลังจากนั้นค่ะก็วาดชุดกระโปรงยาวลงมา วาดชุดกระโปรงยาวลงมา แขนอีกข้างยื่นไปนะคะ แบบนี้ โอเค ตามด้วยวาดทรงผมค่ะ ผมมัดแกะยาวลงมา ถึงเอวแบบนี้เลยนะคะ นี่ น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ส่วนขาพี่แพนจะสอนวาดแบบง่ายๆค่ะ โดยการวาดขีดเส้นตรงโค้งด้านล่างขึ้นไปด้านบนแบบนี้เลย น้องๆวาดตามได้แน่นอนค่ะ แล้วก็ขีดเส้นตรงกลางเป็นรองเท้า แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเด็กผู้ชายวาดใบหน้าโค้งเป็นรูปตัวยูเหมือนกันค่ะ โค้งขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นวาดใบหูทั้งสองข้าง ตามด้วยวาดทรงผม โค้งมาแบบนี้นะคะ อยากไปมา แล้วก็วาด ผมนะคะขึ้นไปด้านบน วาดผมหนาๆหน่อยนะคะ เด็กผู้ชายจะได้ดูน่ารักน่ารักนะ ตามด้วยวาดตายิ้มเหมือนกันเลยค่ะ ตายิ้มเนี่ยทุกคนสามารถวาดตามได้ง่ายๆ วาดคิ้ว ปากแล้วก็จมูก โอเค ตามด้วยวาดเสื้อ ส่วนแขนเสื้อนะคะ ฝั่งนี้ก็จะชี้ขึ้นไปด้านบนนะ แขนเสื้อฝั่งซ้ายชี้ลงด้านล่าง แล้วก็วาดกางเกงค่ะ เด็กผู้ชายใส่กางเกง ขีดเส้นตรงกลาง ส่วนมือฝั่งขวานะคะ จะชูมือขึ้นเหมือนยกมือบายบายอะไรแบบนี้นะคะทุกคน ส่วนมือฝั่งซ้ายยื่นมาจับมือเด็กผู้หญิงแบบนี้เลย ค่ะ ก็จะวาดแบบง่ายๆเหมือนกันนะคะ ก็จะได้ดูเป็นเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายที่แบบมีความสุขในวันเด็กนะ จับมือสามัคคีกันแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พี่แพนจะวาดต้นดอกไม้เพิ่มเติมด้านข้าง ใครจะวาดเป็นอย่างอื่นได้เลยนะคะ ตามจินตนาการได้เลยนะ หรือใครจะวาดเป็นรูปดอกไม้เหมือนของพี่แพนก็ได้ค่ะ ดอกไม้ก็จะสอนวาดแบบง่ายๆ นี่ โอเค ฝั่งของผู้หญิงก็วาดเหมือนกันนะคะ วาดดอกไม้ขึ้นไปแบบนี้ แล้วก็วาดใบไม้ พี่แพนจะวาดเป็นดาวเพิ่มเติมฝั่งของเด็กผู้ชาย แล้วก็ฝั่งของเด็กผู้หญิงจะวาดเป็นแสงประกาย หลังจากนั้นเราก็จะไประบายสีกันค่ะ รูปวันเด็กของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมคลิปวิดีโอจนจบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะ ส่วนคลิปต่อไปพี่แพนด้าจะมาสอนวาดรูปอะไรนั้น รอติดตามและรับชมนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย